สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่สนามบินดอนเมืองค่ะ กำลังจะบินกลับไปหาคุณตาคุณยายนะคะ รอบนี้เราก็ไปไฟเช้ากันเหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้ไปหาคุณตาคุณยายเร็วๆนะคะ จะออกจากกรุงเทพประมาณ แปดโมงสิบนาทีไปถึงที่พิษณุโลกก็ประมาณ เก้าโมงเช้าค่ะ คุณตากับคุณยายก็ออกจากบ้านแต่เช้านะคะ ก็จะขับรถจากเพชรบูรณ์ไปรอเราที่สนามบินพิษณุโลกค่ะ แล้วเราก็จะไปไหว้พระพุทธชินราชที่วัดใหญ่กันก่อนกลับบ้านนะคะ รอบนี้เคจิเขาขอเองเลยค่ะว่าหลังจากลงจากเครื่องบินแล้วเคจิอยากจะไปวัดนะคะ ไปไหว้พระไปทำบุญค่ะ แต่ตอนนี้ขอไปหาอะไรทานรองท้องก่อนค่ะ แม่เคจิไม่ได้จองอาหารบนเครื่องไว้ เนื่องจากบินแค่ สามสิบเจ็ด นาทีเท่านั้นนะคะ รอบที่แล้วป๊าป๊าก็ทานแทบไม่ทันค่ะ รอบนี้ก็เลยจัดการทานให้เรียบร้อยก่อนขึ้นเครื่องนะคะ เช้านี้เราก็ทานง่ายๆที่แมคโดนัลล์ค่ะ ป๊าป๊าทานโจ๊กนะคะ เคจิก็ทานเฟรนช์ฟรายค่ะ ระหว่างรอเคจิเขาก็เล่นหมีเนยนะคะ เคจิเป็นสาวกหมีเนยไปซะแล้วค่ะ ก็มีทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ ห้อยหมดเลย หนักก็หนักแม่บอกว่าให้เอาตัวเดียวก็พอ เขาบอกว่าเขาชอบนะคะ ขอห้อยทั้งหมดเลยค่ะ ตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาถึงสนามบินจังหวัดพิษณุโลกเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังรอกระเป๋าอยู่ค่ะ พอได้กระเป๋าแล้วก็ไปกันเลยค่ะ คุณตาคุณยายมารอแล้วนะคะ เคจิตื่นเต้นมากค่ะ <laughs> นนวิ่งไปแล้วนะคะ วิ่งไปหาคุณยายค่ะ เขาจำได้นะคะ กระโปรงกระเป๋าไม่สนใจแล้วค่ะ กอดคุณยายก่อนนะคะ มาถึงก็ได้กอดได้หอมแก้มกันแบบนี้ชื่นใจสุดๆไปเลยค่ะ เคจิบอกว่าก่อนหน้านี้ได้คุยผ่านแต่ในโทรศัพท์นะคะ ได้หอมได้กอดแบบนี้เคจิบอกรู้สึกดีมากๆเลยค่ะ เคจิเขารักคุณยายมากค่ะ เขาเป็นห่วงคุณยายนะคะ ยิ่งตอนเข้าโรงพยาบาลเขาจะถามเช้าถามเย็นเลยค่ะว่าเมื่อไหร่คุณยายจะหาย เมื่อไหร่คุณยายจะได้ออกจากโรงพยาบาล ตอนเคจิไปคุณยายจะมารับเคจิไหม เคจิเขาก็ถามตลอดนะคะ และตอนนี้คุณยายก็แข็งแรงขึ้นมากๆ สามารถออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนะคะ แล้วก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติค่ะ แต่ก็คงยังมีอาการเหนื่อยง่ายนะคะก็ค่อยๆฟื้นฟูร่างกายกันต่อไปค่ะ วันนี้คุณยายก็มารับเคจิตามสัญญานะคะ เคจิเขาดีใจมาก เขาอยากจะจูงมือคุณยาย อยากจะนั่งข้างคุณยายนะคะ แต่วันนี้คุณยายก็น่าจะไม่ได้นั่งกับพวกเรานะคะ ต้องนั่งข้างหน้า เพราะว่าคุณยายเขามีอาการเจ็บใบหน้าค่ะ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้คุณยายได้เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลก็คือได้รับยาความดันเกินขนาด ทำให้กล้ามเนื้อทั้งตัวเนี่ยหดเกร็งเวียนศีรษะอ่อนเพลียนะคะ และคืนแรกที่นอนโรงพยาบาลคุณยายเกิดอุบัติเหตุวูบตกเตียงนะคะ ทำให้ใบหน้าด้านซ้ายกระแทกกับตู้เก็บของข้างเตียง ทำให้กระดูกใบหน้าด้านซ้ายของคุณยายตอนนี้ร้าวนะคะ มีอาการชาใบหน้าด้านซ้ายค่ะ ก็รอประสานเองกันอีกประมาณสักหกเดือนถึงหนึ่งปีนะคะโอเคค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมออกเดินทางแล้วนะคะ แล้วก็เก็บของใส่รถเตรียมออกเดินทางไปทำบุญที่วัดใหญ่นะคะ ไปไหว้พระพุทธชินราชก่อนที่จะกลับบ้านค่ะ คุณตาคุณยายก็กลัวพวกเราหิวนะคะ ก็ตื่นแต่เช้านึ่งข้าวเหนียว แล้วก็ทอดเนื้อแดดเดียวมาให้พวกเราทานระหว่างทางค่ะ ป๊าป๊าก็จัดก่อนเลยนะคะ บอกอร่อยมากข้าวเหนียวที่บ้านแม่เคจิก็คือมาจากที่นาของคุณยายค่ะ พวกเราก็จะได้ทานข้าวใหม่ในทุกๆปีค่ะ เคจิก็ทานหมดไปเยอะเลยนะคะ บอกอร่อยมาก ตอนนี้พวกเราก็มาถึงที่วัดใหญ่แล้วนะคะ ภาพนี้ก็จะเห็นทุกๆปีค่ะ คุณตาคุณยายจูงมือกับเคจิไปทำบุญไหว้พระนะคะ คุณยายเห็นพวงกุญแจที่กระเป๋าเคจิบอกว่าอุ๊ยเอาอะไรมาห้อยเยอะแยะขนาดนั้น เอาตัวเดียวไหมลูก เคจิก็บอกว่าเคจิเขาชอบนะคะ อยากห้อยทั้งหมดเลย เวลาเล่นเนี่ยหยิบสะดวก หยิบตัวไหนมาเล่นก็ได้นะคะ
ระวังเดี๋ยวเป็นสโลป
はい、久しぶり。
โอ้เป็น โอ้บ่ได้ โอ้บ่ได้มานานแล้ว น่าจะแปดเดือนแล้วกะ
ไหว้พระคนละยี่สิบบาท อืมอ่ะอ่ะอ่ะเกจิอ่ะ
เออ
อ่ะ อ่ะเนียนนะลูกอ่ะ คนละยี่สิบ ป้าป้าอ่ะพ่ออ้าว ว่า ใส่ตุ๊กตากันกัน
どっちでもいいの？
うん、どっちでもいい。อ่ะ ให้เขาใส่
ไม่หยิบใส่ลูกหยิบใส่ โอเคระวังไม้ทุกเห็นเอา
ระวังอันนี้เป็นขั้น
อืม
ケンジこっち入れたから僕もこっちにした。
อืม อันนี้ของพี่เลยสิ อันนี้ยายถือไว้ให้ก็อืม อืม อืม
まあ、そうか、そうやるんだ、正しいな。
อืม
これでも大丈夫。
はい。โอ้จำได้กันละ すごいเก่งมากครับ
ไหว้พระกันเสร็จแล้วคุณตาก็พาแวะทานข้าวก่อนกลับบ้านค่ะ เป็นร้านชื่อดังของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ อาหารอร่อยทุกอย่างค่ะ วันนี้คุณยายก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทานข้าวได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าได้ทานพร้อมหน้าพร้อมตากัน แล้วก็มีหลานน้อยๆนะคะ นั่งอยู่ข้างๆให้กำลังใจค่ะ คุณยายก็ยังเคี้ยวข้าวได้แค่ด้านขวานะคะ ซีกซ้ายก็คือไม่สามารถเคี้ยวได้เพราะว่ารู้สึกเจ็บ แล้วก็มีอาการปวดร้าวเบาๆอยู่ค่ะทานเสร็จแล้วก็ว้ามาถึงที่บ้านเราเลยค่ะ เคจิมาถึงก็กวักเรียกลูกค้าเลยนะคะ แม่ก็สงสัยว่าเคจิร้อนหรือเปล่า เคจิทำอะไร เคจิบอกว่าเรียกลูกค้าค่ะ ช่วงนี้คุณตาก็ปิดร้านบ่อยนะคะ ก็ไปเยี่ยมคุณยายไปดูแลคุณยายค่ะ ปิดปิดเปิดเปิดนะคะ ลูกค้าก็มาเจอบ้างไม่เจอบ้างนะคะ แต่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณตาคุณยายก็เปิดร้านตามปกติแล้วค่ะ ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะคะส่วนเคจิพอมาถึงก็ขอคุณตาทานไอศครีมของโปรดเลยนะคะ เขาชอบทานไอศครีมไมโลแบบโคนค่ะ วันหนึ่งก็คือสามารถทานได้ ห้าหก โคนเลยนะคะ คุณตาบอกเต็มที่ไปเลยนะคะ ทานได้เท่าไหร่จัดไปเลย เพราะว่าคุณตาลงของทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะคะ หลานมาทั้งทีจัดเต็มไปเลยค่ะมารอบนี้คุณยายยังพาเคจิขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะคะ ก็เป็นหน้าที่ของคุณตาค่ะ จริงๆเนี่ยคุณตารอคอยเวลานี้มานานมากเลยนะคะ อยากจะพาหลานขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวเล่น แต่เคจิไม่ยอมนั่งกับคุณตาค่ะ แต่รอบนี้ต้องยอมนะคะ เพราะว่าไม่มีคนพาไปแล้วค่ะ คุณตาก็พาเลาะรอบหมู่บ้านเลยนะคะเนื่องจากผมของเคจิยาวมากๆนะคะ แล้ววันนี้ร้านตัดผมไม่เปิดค่ะ คุณยายก็เลยเอากิ๊บมาติดไว้ให้ก่อนนะคะ นี่ หน้าหวานน่ารักไปอีกแบบค่ะ เคจิเขาไม่ยอมตัดผมนะคะ ตั้งใจจะมาตัดร้านข้างบ้านคุณตาโดยเฉพาะค่ะ นี่โคนที่สองก็มาแล้วนะคะ
ไม่รู้ โลไปแม่เลยตู้เราวะยืดเอาเอง ไม่รู้กว่า
ช่วงเย็นวันนี้หลวงพี่ก็แวะมาหาเคจินะคะ รู้ข่าวว่ามาก็มาหากันทุกรอบค่ะ เคจิก็ถามหาหลวงพี่นะคะ พอมาถึงที่บ้านเมื่อตอนกลางวันก็ถามหาเลยค่ะว่ารอบนี้จะเจอหลวงพี่ไหม เมื่อไหร่หลวงพี่จะมาหานะคะ เย็นนี้ก็มาตามสัญญาแล้วค่ะ มาเล่นกับเคจิหลายชั่วโมงเลยนะคะ หลวงพี่ก็เอ็นดูเคจิมาตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะ อุ้มกันมาตั้งแต่ เจ็ดแปด เดือนนะคะ มาทีไรเคจิเขาก็จำได้ค่ะ ถามหาหลวงพี่ตลอดนะคะ มารอบนี้เคจิพกเสื้อมาด้วยค่ะ เขาเอาเสื้อสีส้มแบบนี้นะคะ มาจากญี่ปุ่นค่ะ แล้วบอกว่าอยากจะมาใส่ถ่ายรูปกับหลวงพี่นะคะ เพราะอยากจะเป็นพระ เคจิก็ช่างพูดนะคะ แล้วหลวงพี่ก็บอกว่าจะบวชเณรไหมเนาะอยากบวชเณรไหมเนี่ยใส่เสื้อผ้าเหมือนกันนะคะ เคจิก็บอกว่ายังไม่เอายังไม่พร้อมนะคะ ตอนนี้ก็ขอถ่ายรูปกับหลวงพี่เป็นที่ระลึกค่ะ ปีนี้ก็ได้มาเจอกันแล้วนะคะ พอหลวงพี่กลับก็เป็นคิวของคุณตาแล้วนะคะ เคจิเขาเล่นสุดๆเลยค่ะ เล่นตั้งแต่ตอนช่วงบ่ายนะคะ จนตอนนี้เกือบสามทุ่มแล้วยังไม่เลิกเล่นเลยค่ะ คุณตาก็ตามใจสุดๆนะคะ ให้ขี่หลังบ้างนะคะ ทำเป็นช้างเป็นม้า เป็นทุกอย่างให้เคจิแล้วค่ะ คุณตายังแข็งแรงนะคะ ก็เลยเล่นเป็นเพื่อนเคจิได้สนุกสนานเลยค่ะ คุณตาเขาออกกำลังกายทุกวันนะคะ วิ่งบนลู่วิ่งทุกเช้าค่ะ สมัยหนุ่มๆคุณตาก็เป็นนักมวยเก่านะคะ มารอบนี้ก็จะสอนมวยให้เคจิเองค่ะ แต่จะมีแรงสอนมวยวันไหนไม่รู้นะคะ ป่านนี้หลานยังชวนเล่นไม่หยุดเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่เคจิขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ความสนุกที่เพชรบูรณ์ยังมีอีกหลายคลิปนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอขอบพระคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็สนับสนุนช่อง Keiji Home นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ